สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonder Peach Video นะคะ วิดีโอในวันนี้นะคะ พีชไม่ได้มาสอนแต่งหน้าค่ะ แต่วันนี้พีชจะมาสอนทำผมลุคนี้กัน ขอบอกก่อนนะคะว่าทรงผมทรงนี้ยิ่งผมยาวมันจะยิ่งเป็นแบบลอนมหึมามหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่อ่าวไทย อันนี้ของพีชอาจจะเป็นแค่แบบ ลอนคลื่นอันดามันนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ลอนเขาเรียกอะไรอะมหาสมุทรแปซิฟิกอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าผมยาวหน่อยจะเลิศมากนะคะ พี่เป็นคนผมน้อยด้วยก็อาจจะแบบ ได้แค่นี้ แต่ว่าพูดเลยว่าไม่ยาก แต่ว่าต้องใช้ความอดทนนิดนึง เดี๋ยวเริ่มต้นพี่ขออนุญาตทำให้ผมมันแห้งขึ้นอีกนิดนะคะ พอดีพี่ปล่อยให้มันเขาเรียกอะไรแห้งแบบให้อากาศมันเย็นมันแห้งไปตามอากาศ ให้มันแห้งเองตามธรรมชาติ มันจะพูดยากขนาดนั้น ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะใช้ตัว Caring Coconut Treatment Spray นะคะเป็นสเปรย์ที่ช่วยเรื่องของการบำรุงแล้วก็ ช่วยให้ผมมัน จัดทรงง่ายขึ้น โดยเจ้าตัว Coconut Treatment Spray ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะลงได้หลังจากที่เช็ดผมแห้งหมาดๆแล้วก็ได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะฉีดเวลาเราจะต้องการจัดแต่งทรงผม ก็ได้เช่นกัน โอเค ได้ผมนะคะ ทรงผมที่พี่จะทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนลอนคลื่นที่แบบเป็นคลื่นชัดๆนะคะ วันนี้เราจะแสก ด้าน นี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้นะคะ การม้วนของพี่จะไม่ได้ใช้ตัวมูสหรือว่า สเปรย์หรืออะไรที่ลงก่อนเพื่อ fix ลอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หวีคลายลอนกันอีกทีนึง แต่ตอนนี้เนี่ย ก็ แบ่งผมนิดนึงแล้วกันค่ะ จะได้ไม่ยุ่งมาก เดี๋ยวพี่จะบำรุงด้วยทรีทเมนต์อันนี้อีกรอบนะคะ ก็จะฉีดแทน Heat Protector เลย วันนี้นะคะพี่ใช้ลอนของเลอซาชาที่ม้วนลอนของเลอซาชานะคะ เป็นแกนน่าจะ 25 มิลนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะม้วนแบบ ม้วนออก พยายามจับผมให้มันเป็นช่อแบบ ไซส์เท่าเดิมอะนะคะไม่ให้มันแตก ความหนาก็ประมาณ1ความกว้างอะนะคะก็ประมาณ1 นิ้วครึ่ง ก็กำลังดี พี่ให้มันแบบเกือบติดหัวเลยเนาะแต่ระวังโดนหัวจะร้อนนะคะ ตะดึงตะดึง โอเคจึ๊บ จากนั้นนะคะเราจะม้วน คุณลอนที่เราได้ทำการ หนีบร้อนเมื่อกี้นั้นให้มันล็อกไว้ กับที่ นี่ใช้กิ๊กปากเป็ดก็ได้ นะ ล็อกไว้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะม้วนอันต่อไป เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะพี่ก็จะเก็บไว้ประมาณนี้ก่อนข้างหน้ามันถ้าเอาไปด้วยมันจะไม่สวยนะคะเดี๋ยว เราค่อยหวีไปตามทางกันแล้วก็ส่วนด้านนี้เราก็ พี่จะทำเป็น2ชั้นแล้วกันค่ะมันก็จะได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ข้างนี้นะคะพีทไม่ได้เก็บขึ้นมานะแต่มันก็ทำได้เหมือนกันคือผมมันไม่ได้เยอะมากข้างนี้พีทเก็บไว้แล้วก็ ค่อยๆเอากิ๊บออก ขั้นตอนต่อไปนะคะพีทจะใช้แปรงที่เป็นหวีแปรงอย่างนี้นะคะในการหวีลอนให้มันคลายตัวนะคะก็ ค่อยๆหวีให้มัน ตึ๊บ โอเคเดี๋ยวนะเราจะเริ่มจากการหนีบ เดี๋ยวเราจะหนีบลอนให้มันอยู่ทรงนะคะก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นตรงนี้ ลอนที่สองก็คือลอนตรงนี้ ลอนที่สามนะคะเดี๋ยวเราจะ อันนี้ให้มันรวมกันก่อน เราจะเก็บลอนประมาณนี้ไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็ พีจะ หลังจากนั้นนะคะพี่จะใช้ fixing spray เป็นตัวนี้เลยค่ะ Butterfly Volume Up นะคะจาก Caring เช่นเดียวกันตัวนี้เป็น All Day Extra Strong Hold นะคะสำหรับการให้มันแน่นมากแต่ว่ามันเป็นสเปรย์ฝุ่นนะคะดังนั้นมันก็จะได้ไม่ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะด้านนี้เริ่มเย็นแล้วเราจะมาหวีด้านนี้กันนะคะ It's been a long ด้านนี้นะคะเราจะเจอลอนตรงนี้หนึ่งลอน และอันนี้ก็จะ ล็อกไว้ตรงนี้อีก หนึ่งลอนเดี๋ยวนะมองไม่เห็นนี่ จากนั้นนะคะก็จะใช้ตัว fixing spray ตัวเดิมนะคะ Butterfly นี่ก็ หอมมากจริงจัง รอให้ทุกอย่างมันแห้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ออก และผมข้างหน้านะคะที่พี่บอกว่าเราจะเว้นไว้เนี่ยเราจะใช้ fixing spray ตัวนี้นะคะในการฉีดไว้ แล้วก็ทิ้ง เหมือนกับว่าถือมันไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งร้อนมันแห้ง แห้งสิ นะคะแล้วเราก็ปัดมันไป และนอกจากนั้นนะคะพี่ยังมีอีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับคนที่ผมลีบฟีบแบนนะคะนั่นก็คือ dry shampoo ค่ะ dry shampoo นะคะจะช่วยให้ผมเนี่ยดูมี volume มากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนผมเรามันผมเราแบบลีบใช่ไหมคะมันก็ช่วยยกให้มันดูพองแล้วก็ ฟุ้งขึ้นนะคะตัวนี้เลย Caring Easy Dry Shampoo Instant Hair Refresh ตัวนี้เป็นแชมพูที่เป็นแชมพูแบบแห้งนะคะไม่ต้องล้างออกนะคะก็สำหรับเติมระหว่างวันก็ได้ วิธีการพี่จะยกไปเติมข้างใน คือถ้าใครผมมันอะ มันเป็นอะไรที่แบบ แม่เจ้า ช่วยมากช่วยผมแบบรู้สึกแบบไม่ต้องสระผม เลิศเหมาะมากค่ะ เสร็จแล้ว ดึงประมาณนี้นะคะก็เป็นลุค ทรงผมที่พี่อยากจะเอามาฝากทุกคนนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นบางคนไม่ชอบลอนใหญ่ขนาดลอนเล็กขนาดนี้หรือว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามแกนลอนที่เราม้วนผมนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำลอนผมสุดเซ็กซี่ของพีทนะคะวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะเป็นวิดีโอผมที่นานๆจะมาทีเนาะยังไงก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีทด้วยนะคะมีทรงผมไหนอยากให้พีทลองทำดูก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยหรือว่าเราจะไปเมาท์มอยกันใน Facebook แล้วก็ Instagram ของพีทนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ elegant มากค่ะพี่ชอบ